ถ้า เราสามารถทำประโยชน์ให้ส่วนรวมได้โดยที่ตัวเองไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อน และสามารถพัฒนาศักยภาพในสังคมชุมชน สิ่งสำคัญที่สุดจะเป็น อีกหนึ่งตัวอย่างที่คนรุ่นหลังจะลุกขึ้นมาทำ เพื่อส่วนรวมโดยที่เป้าหมายของสิ่งที่เราจะทำนั้นเนี่ยมันเป็นไปเพื่อการพัฒนา
มีบางส่วนของเส้นทาง จะเจาะอุโมงค์นะคะ จะผ่านใต้วัดสุขุมแล้วก็ลงจาก จะเร่งทำให้เร็วที่สุดและดีที่สุดค่ะ
กับเทศบาลนครแม่สอดนะครับ แล้วก็อบตแม่สายนะครับ เกี่ยวกับการระบายน้ำนะครับของ
เมื่อเราพร้อมแล้วเราต้องลุกขึ้นมาทำ ถ้าหากว่าเราไม่ลงมือทำและเราวิพากษ์วิจารณ์นั่นเป็นเพียงแต่ความคิด แต่เราไม่ได้ช่วยพัฒนาสิ่งใดให้ให้ดีขึ้น
มนุษย์เราเนี่ยจะแบ่งเป็นสามประเภท
ค่ะ
ประเภทที่หนึ่งฝัน
ค่ะ
ได้ฝันแต่ไม่ลงมือทำโอเคปะ
ค่ะ
ประเภทที่สองฝันด้วยแล้วลงมือทำด้วย
ค่ะ
ประเภทที่สามคือไม่ฝัน ไม่ลงมือทำแต่จ้องจับผิด เพราะนั้นผมว่าท่านนายกมาทุกครั้งแล้วว่าเป็นฝันแล้วลงมือทำผมถือว่าณวันนี้ผมก็ดีใจฮะที่ได้มีโอกาสพบนายกนะผมว่าเป็นกำลังใจให้มีอะไรก็อาจารย์เป็นกำลังใจให้แล้วหวังว่าเราคงจะเจอกันอีกคราวหน้านะครับถ้ามีอะไรผมเชื่อฮะผมเชื่อมิติของของคนดี
ค่ะ
ท่านนายกเชื่อไหม
เชื่อ
แรงดึงดูดแห่งคนดี
ใช่
ถ้าเราเป็นคนดีคนที่ไม่ดีจะกระเด็นออกเราไป
อืม
แล้วก็จะเว้นที่ว่างสำหรับคนดีเข้ามาเราเพราะฉะนั้นเราจะทำความดีเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับมากกว่าคำสอนเราจะเป็นต้นแบบให้กับในพื้นที่อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ